Somying Channel
สวัสดีจ้า อยู่กับสมหญิงนะคะ ในช่อง Somying Channel นะคะ วันนี้สมหญิงก็จะพาทุกคนมากินสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้คือเอาขวัญออกแล้วเด้อพี่น้อง สตรอเบอรี่แบบสีแดงๆนะคะ ลูกแบบใหญ่นะจ๊ะ ใหญ่ปะ ใหญ่ปะ ใหญ่นะจ๊ะ กะคือแบบว่าสั่งของนะคะ มาแต่เหนือ กะแบบว่ามันก็อาจจะแบบเสียหายนะคะ นิดนึง ก็เลยแบบอาจจะเห็นบ่หลายนะคะ สตรอเบอรี่ก็ได้มาประมาณ 50 หน่วยนะคะ ก็มีหน่วยที่เสียหายอยู่นะคะ บ่รอช้านะคะ มื้อนี้เฮาก็มีท็อปปิ้งนะจ๊ะ เป็นอันนี้เขาแถมให้นะคะ เป็นพริกเกลือนะคะ อันนี้ของสมหญิงเองเนาะ อันนี้นมข้นนะคะ อันนี้กำลังถิ่มลงนะคะ อันนี้ช็อกโกแลตนะคะ มีท็อปปิ้งสามอย่าง มาเบิ่งนะคะว่าสตรอเบอรี่ 1 กิโล สมหญิงสิกินเบิดบ่ <laughs> เดี๋ยวมาเริ่มลงมือกันเลยจ้า ช็อกโกแลตนะคะพี่น้อง อ๋อ แซ่บเลยพี่น้อง อื้อหือ น้ำแตก อ๋อ พี่น้องแบบแซ่บ เดี๋ยวมาลองกินกับนมข้นเบิ่งพี่น้อง นมข้นนะจ๊ะ นมข้น นมข้นหวาน เอ้ย นี่แซ่บแฮง ผ่าน เดี๋ยวมาลองกินกับพริกเกลือที่เขาเจ้าให้มานะคะ เฮาจะเอาหน่วยแบบประมาณนี้เนาะ กินกับพริกเกลือ เป็นจั่งใด มันแซ่บบ่ เข้ากันเบิดเลย ทั้งช็อกโกแลต นมข้น แล้วก็พริกเกลือ กินแบบใดอะ กินส้มก็แซ่บ บ่ลีลาเด้อพี่น้อง จัดเลยเด้อจ้า ค่ะ รสชาติก็ มันหวานส้มๆพี่น้อง ตามสีลูกเลย แดงแห้งกะหวานแต่ก็มีส้มนะพี่น้อง แซ่บอ่ะ แซ่บแซ่บ โอ้ อันนี้ สมหญิงสั่งมาจากเชียงใหม่เด้อพี่น้อง เขาแพ็กกันกระแทกให้สู่ลูกเลย น้ำแตกพี่น้อง ไปละ อ๋อ เป็นจำนี่ก็อิ่มแล้วพี่น้อง เขาต้องกินแบบ กินกับส้มมันจะกินหลายๆ ตอนแรกเปิดออกมาย่านแต่เจ้าของบ่อิ่ม สิเบิดบ่ล่ะพี่น้อง โอ้ เป็นครั้งแรกพี่น้อง อ๋อ เบิดบ่น้อบัดนี้เนาะ บ่เบิดก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ประตูเปิด <laughs> จักหน่อยนะพี่น้อง มุมนี้ก็สวยนะจ๊ะ เริ่มแข็งตัวแล้วพี่น้อง ช็อกโกแลตเฮา รู้สึกอิ่มเบาๆ น้ำแตกพี่น้อง ความส้มบ่เคยปรานีไผพี่น้อง ส้มเหลือเกิน ส้มเหลือเกิน ถ้าบ่อยากกินให้เลี่ยนนะพี่น้อง กินกับพริกเกลือบ่เลี่ยน กินกับนมข้นกับช็อกโกแลตรู้สึกแบบหวานมาก ส้ม พี่น้องจ้า สมหญิงกะอาจจะเฮ็ดให้คิดผิดหวังแหน่จ้ะ รู้สึกว่ามื้อนี้สิกินบ่เบิดเด้อพี่น้อง ยังหลาย บ่ไหว การกินสตรอเบอรี่ครั้งแรก นี่หรือ รู้สึกแบบว่า ขอเป็นคนแบบคนอีสานกินตำกินหยังดีกว่าเนาะพี่น้อง มันก็แล้วแต่คนมักนะ รู้สึกแบบบ่ไหวแล้วพี่น้อง สำหรับวันนี้สมหญิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นำนะจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ไว้มาแก้ตัวกันใหม่เนาะ บ๊ายบาย